สุภาษิต ยี่สิบ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด คนชอบธรรมดำเนินด้วยความจริงใจ บุตรของเขาจะได้รับพรหลังจากเขา เราสามารถอยู่ได้ด้วยจิตสำนึกที่ชัดเจน นอนบนหมอน และนอนหลับอย่างสงบสุขหากเราเดินด้วยความซื่อสัตย์สุจริต คุณแน่ใจว่าคุณกำลังทำดีต่อตัวเอง และผู้อื่น และในการทำเช่นนั้น คุณจะกลายเป็นตัวอย่างให้คนรอบข้างคุณ เป็นตัวอย่างให้ลูกๆของคุณ และทำให้พวกเขาภูมิใจในตัวคุณ
และคุณที่ยังไม่ยอมรับพระเจ้าพระเยซูคริสต์เป็นพระผู้ช่วยให้รอดของคุณ คุณต้องยอมรับพระเยซูเป็นพระผู้ช่วยให้รอดของคุณ มิฉะนั้นคุณจะไม่มีวันเข้าสู่อาณาจักรสวรรค์
ตามที่เขียนไว้ในวิว ยี่สิบนาฬิกาสิบห้านาทีใครก็ตามที่ไม่พบในหนังสือแห่งชีวิตเขาก็ถูกทิ้งลงในบึงไฟ
สถานที่ที่สร้างขึ้นสำหรับซาตาน และปีศาจของมัน ดังนั้นคุณที่ต้องการใส่ชื่อของคุณในหนังสือแห่งชีวิตจงจำเช่นนี้ พระเจ้าของฉัน และพระบิดาของฉันฉันรู้จักพระเยซูคริสต์ในฐานะพระผู้ช่วยให้รอดของฉัน คุณตายเพื่อฉันบนไม้กางเขนแห่งความโกรธา ฉันรู้ว่าไม่มีทางอื่นที่จะเข้าสู่อาณาจักรสวรรค์ ยกโทษบาปของฉันเขียนชื่อของฉันในหนังสือแห่งชีวิต และไม่เคยลบมันช่วยฉัน และครอบครัวทั้งหมดของฉันในนามของพระเจ้าพระคนสั้น มากขึ้นเพียงเพื่อพระเจ้าพระเยซูคริสต์ เพราะพระองค์เท่านั้นที่คู่ควรกับเกียรตินี้ บารสาธุการแด่พระเจ้าตลอดไปเอเมน สองบาท บิน สิบสามนาฬิกาสิบสามนาทีจุด
สองบาท บิน สิบสามนาฬิกาสิบสามนาที ช่างเป็นผายจากพระเจ้า และความรักขององค์พระธรรม และการบูชาของพระธรรมจงอยู่กับคุณทุกคนถวายเกียรติ